เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูหวยสูตร หวยบนของแอดมินนะคะ อันนี้เป็นสูตรวินของแอดมินนะ แต่แอดมินจะให้ตัวเด่นตัวหลักมานะคะ มันเป็นสูตรวิน ที่แอดมินจะคัดวินให้คือสูตรวินแต่ว่าจะเน้นตัวจะมีตัวหลักให้นะคะ ให้ท่านดูนะ บนไปกลับ งวดที่แล้วมันออกสามหกอันนี้ตัวหลักงวดที่แล้วแอดมินคัดไม่ถูก คัดเลขหลักไม่ถูกนะคะ งวดที่แล้วนี่เลขหลักแอดมินให้ไม่ถูกนะ แต่ตัวจับวินแอดมินให้ถูกนะสามหกนะคะ ท่านดูนะ บางทีบางทีเลขหลักแอดมินก็ให้ไม่ถูกนะเนี่ย <coughs> อ่าอันนี้เลขหลักให้ถูกให้ถูกย้อนหลังนะแอดมินย้อนให้ดูนะคะแอดมินไม่ตัดนะ เดี๋ยวนี้แอดมินจะให้เป็นชุดเต็มนะ ท่านดูย้อนหลังนะ ย้อนหลังไปแอดมินย้อนหลังให้ดูนะคะอ่ะแอดมินย้อนให้ดู เดี๋ยวนี้แอดมินจะไม่ตัดดับนี้ตัดดับเห็นไหม มันไปตัดตัวถูกออกแอดมินไม่ตัดดับแล้วนะ ไม่ตัดดับแล้วนะคะแอดมินย้อนให้ดูแค่นี้เด้ออ่ะนะอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้แอดมินให้แต่ชุดวินนะแต่ก่อนนะ <coughs> เลขหลักแอดมินจับให้ เพิ่งจับให้สามงวดแอดมินกลัวกลัวจับผิดนะแต่ว่าแต่ว่าเลขวินแอดมินจับมันเข้าเข้าตลอดนะคะ อันนี้ถ้ามันไม่เบิ้ลมันก็มานะห้าสิบสี่ห้าสี่สี่นะ เพราะว่าชุดวินบนของแอดมินเนี่ยนะคะ นะ แม่นนะ แต่ถ้าเบิ้ลเนี่ย ถ้าเบิ้ลเนี่ยมันก็จะอยู่ในวงเนี้ยเหมือนเหมือนตัวนี้นะ ถามว่ามันเข้าไหมแอดมินว่าเข้านะ เพราะมันเบิ้ลนะคะ แม่นนะแอดมินย้อนให้ดูแล้ว เห็นไหม มันมามาบนล่างมันก็มาได้นะคะ สูตรวินของแอดมินเนี่ย บนเนี่ย <coughs> มันเข้าล่างดีด้วยด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าเน้นบนนะแอดมินไม่ได้ มันไม่ได้เป็นสูตรล่างนะคะ มันเป็นสูตรบนนะ แต่ล่างมันสามารถมาได้นะมันเข้าบนเข้าล่างเลยนะ แต่ถามว่าหวยน่ะเป็นสูตรบนนะคะ แต่ล่างมาคือแถมเท่านั้นนะคะ สูตรวิน อันนี้คือวินของแอดมินนะ สูตรวินนะคะ เลขหลักอันนี้เลขหลักแอดมิน นะคะเลขหลักมางวดที่แล้วแอดมินจับเลขหลักไม่ถูกนะคะแต่แอดมินจับวินถูกนะ ท่านดูนะคะแอดมินจับเลขวินถูกนะสามหกแต่เลขหลัก งวดที่แล้วสองศูนย์แปดเก้าลองสี่ไม่ถูกนะ แต่งวดนี้เลขหลักของแอดมิน สามสี่เก้าลองแปดนะคะ อันนี้เลขหลักให้ท่านดูที่วินนะคะ ท่านชอบตัวไหนนะท่านจับเอาได้เลยนะ ท่านชอบตัวเลขตัวไหนท่านจับเอาเลยนะคะตรงวินบนเนี่ยนะ แม่นนะคะ แอดมินวางแนวทางให้แม่นนะแอดมินบอกเลยอันนี้มันเป็นสูตร มันมาได้ทั้งสองตัวบนแล้วก็คู่โต๊ด แล้วก็แถมล่างมาได้ด้วยนะคะถ้าเลขล่างท่านชอบท่านก็จับเอาในนี้ได้นะ <coughs> สังเกตเลขวินแอดมินข้างบนจะไม่มีศูนย์ ไม่มีหก นะ ไม่มีศูนย์กับหกนะคะ เลขวินแอดมินนะ แอดมินมองดูตัวเลขแล้ว ไม่มีศูนย์กับหกนะคะนอกนั้นมีทุกตัว มันมาครบแน่นอนนะคะแอดมินว่ามาทั้งสองตัวบนแล้วก็คู่โต๊ดในเนี้ย นะคะ เพอๆมันจะได้สองตัวล่างด้วยนะคะถ้าหกไม่มาล่างนะมันต้องอยู่ในเนี้ย นะคะ เพราะว่างวดนี้หกมาแรงมากเลยนะคะ หกสองมาแรงมากเลยแอดมินไม่รู้ว่ามันจะมาไหม เขาหกสองเนี่ยถามว่าสูตรแอดมินตรงไหมตรงหลายสูตรเหมือนกันแต่ว่ามันดังมาก ถ้ามาอ่ะ ถ้ามาก็คือหกสองนี่มัน คืออย่างอย่างเลขดับของแอดมินมันดับหกหกข้างบนใช่ไหมคะ ไม่ได้หมายความว่ามันดับแล้วมันมาไม่ได้มันมาได้นะคะ แต่ถ้าเลขตัวไหนที่มันดังมากมันอาจจะไม่มา ถ้าท่านชอบท่านก็จัดได้นะคะแต่ก็ระวังไว้นิดนึง นะ เพราะว่ามันมาแรงมากนะเดี๋ยวมันหล่นหายเหมือนแปดงวดที่แล้วนะคะ แอดมินก็จะบอกเป็นแนวทางไว้นะ ถ้ามันหล่นหายเนี่ยทั้งบนทั้งล่างก็ ถ้าหกมาเนี่ยคือให้เน้นล่างบนก็ติดได้แต่อย่าเยอะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อีก <coughs> อีกตรงจุดหนึ่งที่แอดมินจะเตือนก็ตรงนี้แหละระวังหล่นหายทั้งบนทั้งล่างเพราะมันมาแรงมาก นะคะ ติดไว้ได้แต่อย่าเยอะ มันอาจจะออกตัวที่ไม่สวยเลยนะคะให้ดูไว้ นะตัวที่ไม่สวยไม่เด่นไม่ดังอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง นะคะ ให้ท่านเอาไปพิจารณานะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ <coughs> แอดมินก็หวังดีเนาะ แอดมินก็เตือน เอฟ ซี อ่ะ นะคะ ตัวเลข มันมันมาแรงเนี่ยมันก็กลัว มันกลัวนะคะ เราก็กลัวเพราะว่าทุกคนก็ หวังหวังถูกทุกคน หวังถูกทุกคนก็คิดเอาอะนะ เนี่ยนะคะหาเลขดับนะหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยบน <coughs> ถ้าถ้าล่างไม่ติดหกนี่หาจับเอาได้เลยในนี้นะคะ ถ้าไม่ติดหกนะท่านจับหาจับเอาได้เลยนะ ล่างคือแถมอะค่ะแถมอันนี้เป็นสูตรบนนะคะ แต่มันเข้าล่างมาด้วยมันเข้าล่างดีเหมือนกันนะแอดมินก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะ เป็นสูตรบนนะคะล่างมาคือแถมนะไม่เกี่ยวนะคะ ให้ท่านเอาไปเป็นแนวทางนะ <coughs> ไปเป็นแนวทางในการจัดหา หาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะคะ แต่ว่าถ้าตัวใดท่านชอบท่านก็จัดได้เลยนะ ไม่ต้องไปตัดเพราะว่ากองสลากมันไม่มีเลขดับระวังแต่ตัวเลขที่ดังมากๆพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเหมือนงวดที่แล้วนะ แต่เลขบนแอดมินนะ แต่แต่ตัวเลขข้างบนของแอดมินนะถ้าตัวเดียวแอดมินฟันให้นะ ท่านไม่ต้องตามแอดมินก็ได้นะ ตัวเลขตัวเดียวที่แอดมินฟันให้เลข สิบหน่วยบนแอดมินเน้นฟันตัวเดียวถ้าให้ติดตัวเนี้ย ให้ติดตัวเนี้ยตัวเดียวนะคะโอ้ย ติดตัวเนี้ย ชมคลิปแอดมินให้จบนะคะ สาม สามนะคะ ถ้าถามแอดมินว่าสามมาแรงนะคะให้ท่านเน้นไปที่สามนะคะ จับตัวเข้าสามมีสามอะไรของแอดมิน ท่านจับได้เลย สามสองสามสี่สามหนึ่ง สามหนึ่งสามสอง สามสี่สามห้า สามหก สามหกในนี้ แอดมินจะกันสามหกไว้แล้วกันนะคะ แต่มันออกไปงวดที่แล้วแล้วนะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะกัน แอดมินขอกันไว้ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า กันสามหกแอดมินเน้นสามนะคะ แต่สามหกมันเป็นของงวดที่แล้วนะ มันอาจจะไม่มาอีกนะคะ กันไว้เฉยนะ แอดมินกันไว้เฉยแอดมิน เนี่ยนะ สามแอดมินฟันสามนะคะข้างบนนะ ตัวเดียวแต่ตัวอื่นก็มาได้นะ นะคะคือจับ ให้ติดสามสำหรับตัวเลขแอดมินนะคะ บางทีแอดมินเน้นอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาตัว สี่กับแปดก็ได้ สี่เก้าแปดก็ได้นะให้ท่านคือ ให้ท่านดูเอาอะ <laughs> ว่าท่านชอบตัวไหนอะนะคะแต่ถ้าถามแอดมินแอดมิน เลขหลักสิบหน่วยบนแอดมินเน้นที่สามนะคะ <coughs> โอ้ย ขอโทษค่ะวันวันนี้ไม่รู้คอเป็นอะไรนะ นะคะท่านชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะตัวเลขแอดมินอาจจะไม่สวยนะ ไม่สวยแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นแนวทางที่ดีมากนะ เป็นแนวทางที่ดีมากนะคะไปเป็นแนวทางนะ ตัวเลขไม่สวยแต่อาจจะมานะคะ สถิติดูสถิติก็บ่งบอกอยู่ได้อยู่แล้วนะคะ สูตรของแอดมินนะ ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะคะโอเคแอดมินจะจบ คลิปแค่นี้นะหวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อสวัสดีจ้า